ค่ะ วันนี้จะมารีวิวป๊อกกี้ ไหนหม้อแกงกินป๊อกกี้ให้ดูหน่อยค่ะ กินให้แม่ดูหน่อย อืม อร่อยไหมคะ
อะไรนะ
อร่อยมากไหม
อะไรนะ
อืม ชอบเหรอคะ
ชอบมาก
อืม อร่อยไหม เอามาแม่
เอาอีก
เอาอีกเอาหยิบ ได้ยัง หมดยัง ว้าว
ว้าวขอกี้
ป๊อกกี้ อื
กินเลย
ม อืม ยำยำ
ยำยำยำ
<laughs>
อร่อยมาก
อร่อยมาก อืม
ตัดน่อง ตัดน่อง